เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ หยุดฝันกลางวันเลยล่ะครับเพื่อนบ้าน จากที่เคยคุยโวจะเป็นสิงคโปร์แห่งอาเซียน วันนี้ตื่นมาเจอความจริงกลายเป็น ดินแดนแห่งสแกมเมอร์ซะงั้น แถมล่าสุดลูกพี่จีนที่เคยรักกันปานจะกลืนกิน พลิกลิ้นส่งทีมทวงหนี้โหดบุกประชิดตัวถึงที่ ถังแตกไม่พอ วิ่งไปกราบขอเงิน ไอ เอ็ม เอฟ เขาก็ส่ายหน้าไล่กลับบ้าน งานนี้บอกเลยว่าเละครับท่านผู้ชม รัฐบาลตระกูลฮุนกำลังพาประเทศดิ่งลงเหวแบบเบรกแตก เรื่องราวสุดบันเทิงบนความหายนะของเขมรจะเป็นยังไง จีนจะยึดประเทศจริงไหม แล้วไทยเราต้องทำหน้ายังไง นอกจากสมน้ำหน้า มากองรวมกันตรงนี้ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือก ฝันสลายจากสิงคโปร์สู่นรกหนี้ท่วมหัว สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับเรื่องราวสุดเดือดของเพื่อนบ้านที่แสนน่ารัก กัดฟันพูดอย่างกัมพูชาครับ แม่ช่วงนี้ข่าวคราวเงียบๆไป นึกว่าจะซุ่มไปพัฒนาประเทศ ที่ไหนได้กำลังหน้ามืดครับท่านผู้ชมจำกันได้ไหมครับ เมื่อไม่กี่ปีก่อน ผู้นำเขมรเขาออกมาโม้สะบัด ชูคอประกาศก้องโลกว่า กัมพูชาจะเป็นเสือตัวใหม่ จะเจริญเทียบชั้นสิงคโปร์โอ้โห ตอนนั้นฟังแล้วแทบสำลักกะเพราไก่ คือพี่แกมั่นหน้ามั่นโหกมาก วาดฝันสวยหรูดูแพง ตึกราฟ้าต้องมาเศรษฐกิจต้องพุ่ง แต่ตัดภาพมาที่ปัจจุบันพามมสภาพตอนนี้คือถังแตกแบบสมบูรณ์แบบครับ ไม่ใช่แค่เศรษฐกิจชะลอตัวนะ แต่มันคือหายนะระดับชาติที่กำลังเคาะประตูบ้านตระกูลฮุนก๊อกก๊อกก๊อกแล้วบอกว่าหมดเวลาสนุกแล้วสิ จุดพีคมันอยู่ที่เงินในคลังหลวงครับ ตอนนี้โล่งโจ้งยิ่งกว่ากระเป๋าตังค์ผมตอนสิ้นเดือน คือมันว่างเปล่าจนน่าหายใจ แล้วที่ฮากว่านั้นคือ เจ้าหนี้รายใหญ่อย่างจีน ใช่ครับ มหามิตรที่เขมรอวยเช้าอวยเย็น เรียกพี่จ๋าจ๋าเนี่ยแหละ ตอนนี้พี่จีนแกถอดหน้ากากซานตาคลอสออก แล้วสวมบทมาเฟียทวงหนี้แทน คุณต้องเข้าใจก่อนนะว่า จีนเนี่ยเขาไม่ได้ให้เงินฟรีๆนะครับ ของฟรีไม่มีในโลก ยิ่งกับจีนด้วยแล้ว <laughs> ตอนรักกันก็เปย์ไม่อั้น อยากสร้างตึกเหรอ เอาไป อยากสร้างถนนเหรอ เอาไปเขมรก็กู้เพลินเลยครับ กู้จนลืมคิดว่า เอ๊ะ กูจะเอาปัญญาที่ไหนไปคืนวะ มาวันนี้ตัวเลขหนี้สินที่พอกพูนมันป่าเข้าไป หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาท หรืออาจจะมากกว่านั้น ซึ่งสำหรับประเทศเล็กๆ ที่ไม่มี Product อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน นอกจากเคลมวัฒนธรรมเพื่อนบ้านเนี่ย มันคือตัวเลขที่ชิบหาย วายป่วงมากครับ พอถึงกำหนดจ่าย เงียบกริบ จีนเริ่มส่งสัญญาณแล้วนะครับว่า เฮ้ย ไอ้น้อง รักนะ แต่หนี้ต้องจ่าย พอเขมรทำท่าจะเบี้ยว หรือขอกู้เพิ่มเพื่อเอามาโปะหนี้เก่า สูตรคลาสสิกของคนจะเจ๊ง จีนบอก no หยุดเลยไอ้หนู ความน่าเชื่อถือเอ็งติดลบ ความฮามันอยู่ที่รัฐบาลเขมรพยายามดิ้นรนเฮือกสุดท้าย เหมือนคนจมน้ำที่คว้าทุกอย่างที่ลอยมา ตัดสินใจแบกหน้าอันหนาเตอะวิ่งแจ้นไปหา ไอ เอ็ม เอฟ หรือกองทุนการเงินระหว่างประเทศ เพื่อขอกู้เงินก้อนโต หวังจะเอามาต่อลมหายใจ แต่โว้ความจริงมันโหดร้ายครับ ไอ เอ็ม เอฟ ไม่ใช่โรงทาน และ ไอ เอ็ม เอฟ ก็ไม่ใช่ตู้ เอ ที เอ็ม ที่ใครจะมากดก็ได้ เขาดูบัญชี ดูพฤติกรรม แล้วก็ส่ายหน้า ไม่ผ่านครับ เหตุผลหลักๆ คือ เขารู้ทัน เขาฉลาดครับ เขาดูออกว่ารัฐบาลชุดนี้บริหารงานแบบตำน้ำพริกละลายแม่น้ำขืนให้กู้ไป มีหวังเอาไปละลายเล่น หรือไม่ก็เอาไปซื้ออาวุธมาแบ่งใส่ไทย อันนี้ผมเติมเอง แต่ก็น่าจะจริง คุณลองนึกภาพตามนะ ผู้นำเขมรตอนนี้เหมือนคนเดินแก้ผ้ากลางสี่แยก คืออายก็อาย เงินก็ไม่มี แถมเจ้าหนี้มายืนคุมเชิงอยู่ข้างหลัง ความฝันที่จะเป็นสิงคโปร์ตอนนี้แค่จะเป็นประเทศปกติให้ได้ก่อนอย่างยากเลยครับ มันสะท้อนให้เห็นถึง วิสัยทัศน์หรือความไม่มีวิสัยทัศน์ของผู้นำเขมร ที่คิดแต่จะพึ่งพาคนอื่น ยืมจมูกคนอื่นหายใจ พอเขามีปัญหาหรือเขาไม่ให้ยืม ก็สำลักความทะเยอทะยานของตัวเอง ตายคาที่ สรุปใน part นี้ง่าย ๆ ก็คือ กรรมตามสนองครับ เล่นบทน้องรักขี้ประจบหวังเกาะพี่จีนรวย พอเศรษฐกิจจีนเองก็เริ่มเซ เขาก็ต้องรีดเงินคืนสิครับ แล้วเขมรที่มีแต่เปลือกจะเอาเนื้อที่ไหนไปแลก เดี๋ยว part หน้ามาดูความบันเทิงระดับฮอลลีวูด เมื่อจีนเริ่มส่งหน่วยพิเศษเข้ามา ไม่ได้มาเที่ยวระบำอัปสรานะจ๊ะแต่มาทำอะไรที่เสียวสันหลังวาบ
จีนส่งหน่วยลับ ยึดประเทศแบบซอฟต์พาวเวอร์ที่โคตร hard มาต่อกันที่ part สองครับ ความเดือดมันเพิ่งจะเริ่มต้น เมื่อกี้เราคุยเรื่องหนี้สินไปแล้วใช่ไหมครับ แต่เจ้าหนี้อย่างจีนเนี่ยเขาไม่เหมือนอาบังขายถั่วที่แค่มาทวงดอกรายวันนะ เขาเล่นเกมใหญ่กว่านั้นเยอะ มีรายงานวงในระดับ top secret ที่ตอนนี้ไม่ secret แล้วเพราะเขารู้กันทั้งโลก หลุดออกมาว่าจีนเริ่มหมดความอดทนกับความกะหล่อนของผู้นำกัมพูชาครับ อ้าว ทำไมผมพูดแรง ก็ดูพฤติกรรมสิครับ เดี๋ยวก็วิ่งไปสบจีน เดี๋ยวก็แอบไปขยิบตาให้อเมริกา เล่นเกมสองหน้าแบบนี้มังกรจีนเขาดูออกครับ เขาไม่ได้กินหญ้า ความไม่ไว้ใจมันพุ่งถึงขีดสุด เมื่อจีนรู้สึกว่าเงินที่ลงไปมันเริ่มจะสูญเปล่า และยุทธศาสตร์ที่วางไว้เริ่มสั่นคลอน สิ่งที่จีนทำคือส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษเข้ามาในกัมพูชาเลยครับ โอ้โห ฟังดูเหมือนหนังแอคชั่น แต่ในความเป็นจริงมันน่ากลัวกว่านั้น นักวิเคราะห์เขามองขาดเลยครับว่า นี่ไม่ใช่การมาเยี่ยมเยียนฉันมิตร หรือมาสอนรำไทเก๊ก แต่มันคือการเข้ามากำกับดูแล อ่านว่าควบคุม พฤติกรรมของรัฐบาลเขมรครับ ลองจินตนาการว่าคุณติดหนี้เสี่ยขาโหด แล้วเสี่ยส่งลูกน้องร่างยักษ์มานั่งเฝ้าบ้าน มานอนในห้องรับแขก กินข้าวร่วมโต๊ะ คุณจะรู้สึกยังไง นั่นแหละครับ สภาพของรัฐบาลฮุนตอนนี้ อึดอัดแทบระเบิดแต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะปากกัดตีนถีบ เงินก็ไม่มีคืนเขา เป้าหมายของจีนชัดเจนครับ ไม่ใช่แค่เงิน แต่คืออำนาจและยุทธศาสตร์ โดยเฉพาะฐานทัพเรือเรียม เรียม Naval Base ที่เป็นประเด็นร้อนฉ่ามาตลอด จีนต้องการหลักประกันว่า จุดยุทธศาสตร์ตรงนี้ที่เอาไว้ปิดล้อมสหรัฐในอินโดแปซิฟิก จะต้องอยู่ในกำมือของจีนแบบเบ็ดเสร็จ ห้ามเขมรเอาไปขายฝันให้อเมริกาเด็ดขาด และที่แสบไปกว่านั้น สังเกตท่าทีของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ช่วงหลังๆนี้ดูสิครับ มีการให้การต้อนรับกษัตริย์นโรดมสีหมุนีแบบสมเกียรติเวอร์วังผิดปกติ นี่คือการส่งสัญญาณทางการเมืองที่เจ็บแสบมาก เหมือนจะบอกในๆว่า ถ้าพวกตระกูลฮุนมันคุมไม่ได้ กูเปลี่ยนตัวเล่นก็ได้นะทำเอาผู้นำรัฐบาลหนาวหนาวร้อนร้อนๆกันไปเป็นแถบ กลับมาที่เรื่องเงิน เมื่อ ไอ เอ็ม เอฟ ปฏิเสธเงินกู้ กัมพูชาก็เหมือนหมาจนตรอกครับ ต้องหันไปพึ่งระบบ Special Drawing Rights หรือสิทธิพิเศษถอนเงิน ซึ่งมันเหมือนถังออกซิเจนถังสุดท้ายของคนไข้โคม่า ถ้าหมดถังนี้ก็คือ ตูด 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 สัญญาณชีพดับ ประเด็นคือ รัฐบาลฮุนมาเน็ตอ้างว่าจะเอาเงินไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ถุย ขออภัยที่หยาบแต่มันอดไม่ได้ ใครเขาจะเชื่อครับ โครงการเก่าๆสร้างเสร็จหรือยัง ถนนหนทางยังเป็นหลุมเป็นบ่อ ฝุ่นตลบอบอวน ยิ่งกว่าดาวอังคาร แล้วจะมากู้เพิ่ม คนเขากลัวกันว่าเงินก้อนนี้จะถูกเอาไปหมุนใช้จ่ายแบบไร้สาระ หรือเอาไปซื้ออาวุธมาโชว์เพาใส่ไทย เพื่อกลบปมด้อยเรื่องเศรษฐกิจ ซึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ เขาก็รู้ทันครับ เขาก็เลยล็อกสเปคไว้แน่นหนา สถานการณ์ตอนนี้กัมพูชากำลังเสียสิกแน เอกราชทางเศรษฐกิจ ไปอย่างสมบูรณ์แบบครับ การที่มีเจ้าหนี้มายืนคุมหัว มีอำนาจสั่งซ้ายหันขวาหันได้ มันคือการตกเป็นเมืองขึ้นรูปแบบใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดีๆ นี่เอง และที่น่าสมเพชที่สุดคือ ทั้งหมดนี้ทำตัวเองล้วนๆเลย ไม่มีใครบังคับให้กู้ ไม่มีใครบังคับให้เล่นเกมสองหน้า แต่เพราะความโลภความอยากเด่นอยากดัง อยากเป็นมหาอำนาจทั้งที่ศักยภาพเท่าหางอึ่ง สุดท้ายก็เลยต้องมานั่งน้ำตาเช็ดหัวเข่า เดี๋ยว part ต่อไปผมจะพาไปดูอนุสาวรีย์แห่งความล้มเหลวของเขมรครับ กับเมกะโปรเจกต์ที่โม้ไว้ซะดิบดี วันนี้เป็นอะไร บอกเลยว่าฮาไม่ออก แต่ผมขำ เมกะโปรเจกต์หรือเมกะภาระ สนามบินร้างกับคลองตัน มาถึง part ที่ผมชอบที่สุดครับ เพราะมันเห็นภาพความเบียวของรัฐบาลเขมรได้ชัดเจนที่สุด นั่นคือเรื่องของเมกะโปรเจกต์ที่สร้างมาเพื่อขิงเพื่อนบ้านโดยเฉพาะ แต่ผลลัพธ์คือบ้ง เริ่มกันที่ตัวแรก สนามบินนานาชาติเตโช เทโช International Airport ชื่อนี้ตั้งได้อลังการงานสร้างมาก ทุ่มงบไปกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท อู้แม่เจ้า เอาเงินมาจากไหน ก็กู้มานั่นแหละครับ เป้าหมายคือจะปั้นให้เป็นฮับการบินระดับโลก จะแย่งซีนสุวรรณภูมิ จะแข่งกับชางงีของสิงคโปร์ ฝันไกลมาก แต่พอสร้างเสร็จหรือเกือบเสร็จ สภาพตอนนี้เป็นไงครับ เงียบเป็นป่าช้า แทบจะเอาไปทำสนามแข่งรถ หรือลานตากข้าวได้เลย นักท่องเที่ยวหายหัวหมด สายการบินระดับโลกเขาไม่มาลงหรอกครับ เพราะอะไร ก็เพราะภาพลักษณ์ประเทศคุณมันคือแหล่งซ่องสุมโจรไซเบอร์ไงครับ ใครมันจะอยากบินไปเที่ยวประเทศที่เดินเดินอยู่อาจจะโดนอุ้มไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือบินไปเจอบ่อนคาสิโนเถื่อน ความปลอดภัยติดลบขนาดนี้ สร้างสนามบินใหญ่โตแค่ไหน มันก็คืออนุสาวรีย์คอนกรีต ที่เอาไว้โชว์ความโง่เขลาของการวางแผนแค่นั้นเอง ตัวต่อมาอันนี้เด็ดกว่า คลองฟูนันเตโช โปรเจกต์ในฝันที่จะขุดคลองเชื่อมแม่น้ำโขงออกทะเลอ่าวไทย โดยไม่ต้องง้อเวียดนามอีกต่อไป รัฐบาลเขมรคุยโวว่านี่คือเส้นเลือดใหญ่เส้นใหม่ จะพลิกโฉมเศรษฐกิจทำให้เขมรยิ่งใหญ่เกรียงไกรผลปรากฏว่าสะดุดหน้าทิ่มดินครับ เพราะอะไร เพราะเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามเขารู้ทันครับ เวียดนามเขาไม่ได้โง่ เขาเห็นแผนนี้ปุ๊บเขารู้เลยว่าถ้าปล่อยให้ทำยุทธศาสตร์ความมั่นคงเขาเสียหาย แถมน้ำในแม่น้ำโขงจะหายไป กระทบเกษตรกรรมปากแม่น้ำโขงของเขา เวียดนามก็เลยจัดหนัก งัดมาตรการสารพัดมาสกัด ทั้งการสร้างถนนปิดกั้นเส้นทาง หรือใช้ลูกเล่นทางการทูตบีบ จนตอนนี้คลองฟูนันจะคเสนกัดกลายเป็นสภาพเป็นบ่อนน้ำขนาดยักษ์ที่ขุดแล้วไปต่อไม่ได้ ค้างเติงอยู่กลางทุ่งนา นักวิเคราะห์หลายคนมองแล้วขำกาก บอกว่าจริง ๆ แล้วรัฐบาลเขมรรู้อยู่แล้วว่ามันทำยาก หรืออาจจะไม่สำเร็จ แต่ที่ยังดันทุรังทำดันทุรังโปรโมท ก็เพื่ออะไรครับ เพื่อหาเรื่องกู้เงินอีกนั่นแหละครับ เอาโปรเจกต์มาบังหน้า เพื่อดึงเงินเข้ามาหมุนในระบบ และอันนี้ก็เอาจะไปเข้ากระเป๋าใครหรือเปล่า อันนี้คิดกันเอาเอง สุดท้ายสิ่งที่เหลือทิ้งไว้คืออะไรครับ ก็คือหนี้ก้อนโตที่ลูกหลานชาวเขมรต้องตามใช้ไปอีกเป็นร้อยปี เพื่อแลกกับสิ่งก่อสร้างร้างที่ใช้งานไม่ได้จริง มันสะท้อนให้เห็นถึงนิสัย ทำอะไรไม่เจียมตัว เห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง ไทยมีสนามบินดีๆกูจะเอาบ้าง เวียดนามมีท่าเรือดีๆกูจะเอาบ้าง แต่ลืมดูพื้นฐานเศรษฐกิจของตัวเอง ลืมดูว่าประชากรตัวเองยังมีคุณภาพชีวิตยังไง แทนที่จะเอาเงินแสนล้านไปพัฒนาการศึกษา สาธารณสุข หรือเกษตรกรรม ให้คนในชาติกินดีอยู่ดีก่อน ดันเอาไปลงกับสิ่งก่อสร้างเอาหน้าเอาตา พอเจ๊งขึ้นมาก็โทษดินโทษฟ้า โทษเพื่อนบ้านกลั่นแกล้ง แต่ไม่เคยโทษตัวเอง ตอนนี้สภาพเมกะโปรเจกต์พวกนี้ก็เหมือนซากปรักหักพังแห่งความอัปยศที่ตั้งตระหง่าน ประจานความล้มเหลวของผู้บริหารประเทศ ยิ่งมองยิ่งสมเพชครับ เงินก็ไม่มีหนี้ก็ท่วม ของที่สร้างมาก็ใช้งานไม่ได้ นี่มันสูตรสำเร็จของคำว่าเจ๊งชัดๆ เดี๋ยว part ต่อไปเราจะมาเจาะลึกถึงท่อน้ำเลี้ยง เส้นสุดท้ายของเขมร นั่นคือธุรกิจสีเทาและการเกาะไทยกิน บอกเลยว่า part นี้มีคนดิ้นแน่นอนครับ
เมืองหลวงสแกมเมอร์ และเกาะไทยกินจนเปื่อย ความจริงที่น่ารังเกียจที่สุดของกัมพูชาในยุคนี้ เมื่อเศรษฐกิจปกติมันไปไม่รอด เมื่อท่องเที่ยวเจ๊ง เกษตรกรรมพัง สิ่งเดียวที่เชิดหน้าชูตาในทางลบให้กัมพูชาตอนนี้คืออะไรครับ คำตอบคือ อุตสาหกรรมต้มตุ๋นหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นเอง ปรบมือ ประชด สื่อระดับโลกอย่าง ซี เอ็น เอ ของสิงคโปร์เขาทำสกู๊ปแฉยับเยินครับว่ากัมพูชาเนี่ยคือฐานบัญชาการโจรไซเบอร์ของโลก สร้างรายได้มหาศาลกว่า หกร้อย ล้านบาทต่อปี เข้ากระเป๋าใครบ้างก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ ๆ มีเส้นสายโยงใยไปถึงระดับบิ๊กบิ๊กในรัฐบาลแน่นอน คุณลองคิดดู ประเทศบ้าอะไรครับที่ปล่อยให้มีตึกสูงๆ ล้อมระลวดหนาม มีการ์ดถือปืนคุม แล้วข้างในมีคนนั่งโทรหลอกลวงชาวบ้านทั่วโลก คือมันโจ่งแจ้งมาก รัฐบาลบอกจะปราบปราบ ปราบลิงหลำน่ะสิครับ จับโชว์นิดๆหน่อยๆ พอเป็นพิธี จับปลาซิวปลาสอย แต่ตัวการใหญ่รวยเอาเอา ที่น่าเจ็บใจคือเหยื่อส่วนใหญ่ก็คือคนไทยนี่แหละ แล้วพอคนไทยเราเริ่มรู้ทัน ทหารไทยตำรวจไทยเริ่มเอาจริง จับกลุ่มบัญชีม้าที่หนีตายข้ามมาจากฝั่งปอยเปต โอ้ย ฝั่งนู้นดิ้นพล่านเลยครับ เพราะท่อนน้ำเลี้ยงถูกตัด เศรษฐกิจในเมืองชายแดนอย่างปอยเปตหรือสีหนูวิลที่เคยฟู่ฟ้าเพราะเงินสกปรก ตอนนี้เริ่มซบเซา นักลงทุนหนีหาย ใครจะไปลงทุนในดงโจรครับ ภาพลักษณ์ประเทศพังพินาศหมด แล้วทีนี้พอไม่มีเงินจากธุรกิจสีเทา หันไปดูเศรษฐกิจจริง ๆ พังพินาศไม่แพ้กัน โดยเฉพาะเรื่องการค้าขายกับไทย รู้ไหมครับว่ากัมพูชาเนี่ยขาดดุลการค้ากับไทยยับเยิน สินค้าอุปโภคบริโภค สบู่ ยาสีฟัน ผงซักฟอก ยันน้ำปลา นำเข้าจากไทยแทบทั้งนั้น คือผลิตเองไม่เป็นเหรอครับ หรือยังไงชีวิตนี้ต้องพึ่งไทยหายใจตลอดเวลา แล้วพอเขมรไม่มีเงินจ่าย เพราะถังแตกอย่างที่เล่าไป พ่อค้าแม่ค้าฝั่งไทยเขาก็ไม่ส่งของให้สิครับ ของกินของใช้ในเขมรเริ่มขาดแคลน ราคาพุ่งสูงปี๊ด ประชาชนตาดำๆก็รับกรรมไป ที่หนักสุดคือเกษตรกรเขมร ที่เคยหากินด้วยการสวมสิทธิ์ แอบขนมันสำปะหลัง ขนข้าวข้ามแดนมาขายฝั่งไทยมาเนียนเป็นของไทยส่งออก พอไทยเราคุมเข้มด่านชายแดน ปราบปรามสินค้าเถื่อนจริงจัง ตุ้ม โกโก้ครันช์เกษตรกรเขมรตายเรียบครับ ไม่มีที่ระบายของจะขายในประเทศก็ราคาถูกเหมือนให้ฟรี จะส่งออกเองก็ไม่มีปัญญา ไม่มีมาตรฐาน พอไทยปิดประตูใส่ ผลลัพธ์คือ ราคามันสำปะหลังและข้าวในไทย พุ่งสูงขึ้น เกษตรกรไทย ยิ้มร่า รวยเละ แต่ฝั่งเขมรนั่งมองตาปริบๆน้ำตาตกใน นี่แหละครับที่เขาเรียกว่า ดาบนั้นคืนสนอง ตลอดเวลาที่ผ่านมาไทยเราหลับตาข้างหนึ่งมาตลอด ช่วยเหลือมาตลอด แต่พอเขมรทำตัวไม่น่ารัก เคลมวัฒนธรรม ด่าไทยเช้าเย็น สร้างเรื่องวุ่นวาย ไทยเราแค่ขยับตัวนิดเดียว หรือแค่ทำตามกฎหมายเขมรก็แทบจะขาดใจตายแล้วครับ มันพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนเลยว่า เศรษฐกิจกัมพูชามันเปราะบางแค่ไหน มันยืนอยู่บนขาของตัวเองไม่ได้เลย ต้องพึ่งพาไทย พึ่งพาเงินสกปรก พึ่งพาจีน พอวันหนึ่งทุกคนหันหลังให้ ก็ล้มคลืนลงมาไม่เป็นท่า part สุดท้าย เดี๋ยวมาสรุปจบให้สะใจ ว่าชะตากรรมของประเทศนี้จะเป็นยังไงต่อ และผู้นำของเขาจะมีจุดจบแบบไหน
บทสรุปหายนะ จุดจบของคนเนรคุณครับ บทสรุปของมหากาพย์ความพังพินาศนี้ครับ ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนคงจะเห็นภาพชัดเจนแล้วว่า กัมพูชาในเวลานี้ เปรียบเสมือนคนป่วยระยะสุดท้าย ที่นอนพงาบงาบอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู โดยที่ไม่มีหมอคนไหนอยากรักษา เงินทุนสำรองระหว่างประเทศ เกลี้ยง หนี้สิน ล้นพ้นตัว ประชาชน อดอยาก ภาพลักษณ์ปนปี้ รัฐบาลตระกูลฮุน ที่พยายามสร้างภาพว่าเป็นฮีโร่ เป็นเทวดามาโปรด ตอนนี้หน้ากากหลุดลุ่ย เผยให้เห็นเนื้อแท้ของนักขายฝัน ที่บริหารประเทศไม่เป็น ดีแต่กู้ ดีแต่เคลม และดีแต่สร้างศัตรู การที่ต้องบากหน้าไปกู้ ไอ เอ็ม เอฟ แล้วโดนปฏิเสธ มันคือใบรับรองความล้มเหลวอย่างเป็นทางการครับ มันฟ้องให้คนทั้งโลกเห็นว่า รัฐบาลนี้เชื่อถือไม่ได้ ไม่มีเครดิต การที่จีนมหามิตรเบอร์หนึ่ง เปลี่ยนท่าทีมาเป็นเจ้าหนี้โหด ส่งคนมาคุมเชิง มันคือสัญญาณของการสูญเสียเอกราชครับ ต่อไปนี้เขมรจะทำอะไรต้องเกรงใจจีนทุกฝีก้าว จะกระดิกตัวก็ลำบาก แผ่นดินและทรัพย์สินของชาติกำลังจะถูกเฉือนออกไปชุดใช้หนี้ ถามว่าใครซวยที่สุด ก็คนกัมพูชานั่นแหละครับ ที่ต้องมารับกรรมจากการกระทำของผู้นำตัวเอง ค่าครองชีพสูงขึ้น งานไม่มีทำ แถมยังต้องแบกหนี้สาธารณะก้อนโตที่ตัวเองไม่ได้ก่อ คำถามสำคัญคือ ชาวกัมพูชาจะทนกับสภาพนี้ได้อีกนานแค่ไหน เมื่อท้องหิว เมื่อไม่มีข้าวกิน เมื่อเห็นผู้นำเสวยสุขบนกองเงินกองทองเอ่อที่กู้มา ในขณะที่ชาวบ้านกัดก้อนเกลือ ฟางเส้นสุดท้ายมันอาจจะขาดลงเมื่อไหร่ก็ได้ ประวัติศาสตร์สอนเราเสมอครับ ว่าผู้นำที่เอาแต่กู้หนี้ ผู้นำที่พาประเทศไปเป็นทาสทางเศรษฐกิจของชาติอื่น และผู้นำที่ไม่ดูแลปากท้องประชาชน จุดจบไม่เคยสวยสักรายสำหรับประเทศไทยเรานะครับ เราไม่ต้องทำอะไรมาก แค่นั่งดูอยู่บนภู แบบสวยๆ กินป๊อปคอร์นดูละครฉากนี้ดำเนินไป รักษาผลประโยชน์ของเราให้มั่นคง ปิดช่องทางสินค้าเถื่อน ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้สิ้นซาก เราต้องเรียนรู้จากเคสนี้ครับ ว่าการพยายามจะเป็นในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้เป็น การลืมรากเหง้า การเนรคุณมิตร และการบริหารงานด้วยความเพ้อฝัน มันนำมาซึ่งความหายนะ กัมพูชาทำตัวเอง และงานนี้ไม่มีใครช่วยได้จริง ๆ ครับ ฝากไว้ให้คิดและสะใจกันพอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ดังไปถึงฝั่งนู้นเผื่อใครบางคนจะได้สติ หรืออกแตกตายสวัสดีครับ
การลอบวางระเบิด มันคือการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาว่าด้วยการห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหาร ซึ่งกัมพูชาเองก็ลงนามเป็นสมาชิกอยู่ด้วย นี่มันตบหน้าประชา
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ